เปิดเบื้องหลังไบเดนผลักอเมริกาเจอศึกนิวเคลียร์วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 อยู่กับดิฉันธนวัฒน์ วังชากร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แอดไปที่ @thaimove_institute ช่วยกันแบ่งปันการรับรู้ทันต่อเหตุการณ์ที่จะส่งผลกระทบกับเราและประเทศของเรา มาดูนะคะ วันที่โลกสั่นสะเทือนอีกครั้ง และก็ตึงเครียดที่สุดในยุโรปและสหรัฐด้วย เมื่อเซเลนสกี้ตอบสนองการไฟเขียวของสหรัฐนาโตให้ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกรัสเซียได้ ก็เลยจัดรัวเลย วันแรกใช้ขีปนาวุธ ATACMS ของสหรัฐโจมตีบริอันส์ของรัสเซีย วันที่2ก็ตามด้วย Storm Shadow ของอังกฤษโจมตีเคิร์สใกล้ๆกันติดๆกัน มันมือมาก แต่รัสเซียสกัดได้หมด ATACMS มา 6 สกัดไป 5 Storm Shadow 12 ลูกสกัดได้หมด ไม่มีความเสียหายด้วย จากนั้นปูตินเลยสั่งจัดหนักจัดของแข็งให้เลย รัสเซียจัดขีปนาวุธพิสัยกลางแบบเร็วเหนือเสียงด้วย ชื่อโอเรชนิกเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่เป็นไฮเปอร์โซนิก ระยะทำการพิสัยไกล 27,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ว้าวุ่นเลยทีนี้ ทั้งยุโรปสหรัฐยูเครน แน่นอน เซเลนสกี้ออกมาคนแรกเลยประณาม ว่ารัสเซียทำอย่างเนี้ยมันผิด มันสะท้อนว่าโหดร้ายแค่ไหน แต่ตัวเขาเองมีรายงานว่าหนีไปซุกวอร์ซอพร้อมกับก๊วนครม.ทางยุโรปเองก็ตอบสนองโดยมีทั้งเชียร์มีทั้งเฉ่งสำหรับสหรัฐทีมเก่าของไบเดนไม่รู้สึกผิดอะไร เห็นว่ามันสมควรแก่เวลา ในขณะที่ทีมทรัมป์ออกมาวิพากษ์แรงๆ หาเรื่องอย่างไม่ควร นักธุรกิจด้วย สื่อด้วย ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารของสหรัฐเอง ฟันธงว่าไบเดนกำลังลากประเทศสหรัฐอเมริกา และประชาชนอเมริกัน ให้เผชิญหน้าโดยตรงกับรัสเซีย ซึ่งมันสุ่มเสี่ยงจะเจอศึกนิวเคลียร์โดยตรงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ไปท้ารบไปก่อกวนประเทศซึ่งมีนิวเคลียร์ มีระเบิดนิวเคลียร์ มีขีปนาวุธนิวเคลียร์มากมาย ทางเราก็ได้รายงานไปนะคะ อย่างที่รายงานเป็นทางการ7ชนิดเชียวนะ ขีปนาวุธนิวเคลียร์ ไอ้ที่ไม่ทันรายงาน และที่ไม่เคยแจกแจงอย่างเป็นทางการ ยังมีอีกด้วย พูดง่ายๆว่าการที่ไบเดนทำแบบนี้ สุ่มเสี่ยงลากเอาคนอเมริกันเข้าไปรับอันตรายโดยตรง ทีมไบเดนออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสหรัฐไม่ต้องรับผิดชอบต่อการขยายตัวของความขัดแย้งเลยโฆษกหญิงทำเนียบขาวนั่นแหละค่ะแถลงกับสื่อบอกว่ารัสเซียคือตัวการยกระดับความรุนแรงของศึกยูเครนไม่ใช่สหรัฐและไม่ว่ารัสเซียจะยิงขีปนาวุธอะไรมามันจะไม่เป็นอุปสรรคต่อนโยบายของสหรัฐที่จะสนับสนุนยูเครนสหรัฐจะจัดหาอาวุธชุดใหม่ให้กับยูเครนและเร่งดำเนินการส่งมอบให้เร็วที่สุดนี่ประกาศจุดยืนชัดนะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวตัวเองไม่ผิดหลายฝ่ายต่างพากันตั้งคำถามสำคัญนะคะบอกว่าเหตุใดไบเดนจึงทิ้งทวนด้วยการกระตุ้นสงครามล้างผลาญอย่างเต็มที่ทั้งในยุโรปและตะวันออกกลางอันนี้มันเป็นเพียงแค่การเอาชนะทางการเมืองระหว่างพรรคเดโมแครตกับริพับลิกันเท่านั้นหรือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ไบเดนตัดสินใจลากสงครามมาเข้าบ้านตัวเองเนี่ยมันคืออะไรกันแน่พอพูดถึงเรื่องสงครามนะคะมันหลีกไม่พ้นต้องพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ด้วยใครกันที่ได้ประโยชน์จากการปะทะขัดแย้งเกิดเป็นสงครามไม่ว่าการปะทะกันนั้นจะเป็นขนาดเล็กจะเป็นหน่วยย่อยจะเป็นขนาดใหญ่ระหว่างประเทศหรือถึงขนาดสงครามโลกก็ตามที่ใดมีความขัดแย้งที่นั่นจึงมีผู้ซื้อหาอาวุธมาสู้กันและใครกันที่ได้ประโยชน์เต็มที่กับการที่ประธานาธิบดีไบเดนกระตุ้นสงครามในขอบเขตทั่วโลกและที่สำคัญก็ในยูเครนนี่แหละคำตอบแรกก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมค้าอาวุธของอเมริกาและตะวันตกใช่หรือไม่กลุ่มนี้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจด้านนโยบายต่างประเทศของสหรัฐมาโดยตลอดไม่ว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีไม่ว่าจะมาจากพรรคเดโมแครตหรือพรรคริพับลิกันต่างก็เคลื่อนไหวนโยบายต่างประเทศภายใต้การล็อบบี้ชี้นำของกลุ่มอุตสาหกรรมค้าอาวุธของสหรัฐมาโดยตลอดสังเกตจากอะไรรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐหลายคนเกษียณแล้วไปเป็นคณะกรรมการหรือผู้บริหารของบริษัทค้าอาวุธด้วยกันทั้งสิ้นไม่เว้นแม้แต่คนปัจจุบันไปเชิญมาจากบริษัทค้าอาวุธให้มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเฉพาะสงครามยูเครนนะคะดูตัวเลขดันยอดขายอาวุธสหรัฐปีที่แล้วปี 2023 ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ยอดการขายยุทโธปกรณ์ในต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาปี 2023 ทะลุ 238,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐราว 8.44 ล้านล้านบาทปีเดียวนะคะกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐเจรจาขายอาวุธให้กับต่างประเทศโดยตรงเป็นมูลค่ากว่า 81,000 ล้าน US ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 56% จากยอดขายปีที่ผ่านมาคือปี 22 เนี่ยปูตินเปิดปฏิบัติการทางทหารพิเศษแล้วก็ขายได้เยอะแต่ปี 23 เพิ่มอีก 56% ขณะที่ยอดขายส่วนที่เหลือมาจากบริษัทผู้ผลิตยุทโธปกรณ์เอกชนสหรัฐที่ขายให้กับประเทศต่างๆชาติที่เป็นลูกค้ารายใหญ่จัดซื้อยุทโธปกรณ์จากสหรัฐก็คือโปแลนด์ค่ะขณะที่ แรกก็ใครๆก็คิดว่าน่าจะเป็นยูเครนแต่กลายเป็นโปแลนด์เป็นอันดับหนึ่งยูเครนอันดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะในปีแรกพอปีที่2เป็นโปแลนด์เพราะอะไรเพราะโปแลนด์ประกาศขยายขนาดกองทัพตอนนี้ก็เปิดหน้าเปิดตัวนะคะพร้อมรับไม้ต่อจากยูเครนลุยรัสเซีย นั่นแหละนอกจากนี้นะคะยุโรปเป็นฝ่ายสั่งซื้ออาวุธจากกลุ่มค้าอาวุธนี่แหละเราเรียกกันว่า military complex คือบริษัทค้าอาวุธของสหรัฐ ซ่าเลยค่ะปี 2023 ที่ผ่านมาเยอรมนีจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ชีนุกมูลค่า 8,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐหลายลำนะคะไม่ได้บอกจำนวนแต่เงินอะวงเงินอะประมาณนี้บัลแกเรียจ่าย 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐซื้อรถยานเกราะสไตรเกอร์ของสหรัฐนอร์เวย์ซื้อเฮลิคอปเตอร์ ภารกิจรวมก็คือหลากหลายภารกิจนะคะมูลค่า 1,000 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐสาธารณรัฐเช็กซึ่งก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการทำสงครามของสหรัฐนะคะ แต่จัดซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35 และยุทโธปกรณ์อื่นๆมูลค่า 5,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐอันนี้คร่าวๆแล้วก็ในข้อความบันทึกประจำปีของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ระบุชัดนะคะว่าการค้าอาวุธและการส่งต่อยุทโธปกรณ์เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐ ซึ่งจะส่งผลกระทบระยะยาวต่อความมั่นคงระดับภูมิภาคและระดับโลกน่าจะวงเล็บด้วยว่าของสหรัฐนะคะไม่ใช่ของคนอื่นความมั่นคงของสหรัฐไม่ใช่ความมั่นคงของประเทศอื่นนะคะชัดเจนเลยค้าอาวุธกับเรื่องยุทโธปกรณ์นี่แหละค้ำนโยบายการต่างประเทศระบุด้วยตัวเลขมาสะท้อนชัดว่าสหรัฐร่ำรวยมาจากการค้าอาวุธแม้ว่ายุโรปจะมีบริษัทค้าอาวุธแต่รายใหญ่ที่เป็นสหรัฐนะคะบริษัทในยุโรปและอิสราเอลมีหุ้นกับบริษัทใหญ่ของสหรัฐด้วยนั่นก็คือกวนเดียวกันนั่นแหละไม่ได้แยกออกมาเดี่ยวๆคำตอบแรกว่าทำไมไบเดนจึง ดันสงครามสุดติ่งอย่างนี้ขวางทรัมป์ปูตินไม่ให้หย่าศึกยูเครนนี้คำตอบแรกคือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะคะได้เรียนไปแล้วทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดสูงเป็นประวัติการณ์แต่คำตอบที่สองล่ะมันอาจเป็นคำตอบหลักก็ได้ก็คือกลุ่มชนชั้นสูงที่ครอบงำระบบเศรษฐกิจโลกและผูกขาดอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์โลกมายาวนานเขาใช้วิธีการคุมโลกผ่านระบบเงินตรา ผ่านกองทัพ นั่นก็คือกลุ่มอำนาจผู้คุมเงิน คุมปืนนั่นแหละค่ะ คนเหล่านี้แหละยังคงต้องการครอบงำโลกต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งวันนี้โลกถูกแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนแล้วนะคะ คือขั้วมหาอำนาจเดี่ยวแองโกลแซกซอนที่มีสหรัฐและพวก แต่สหรัฐเป็นแกนนำและมหาอำนาจหลายขั้วที่มีรัสเซียจีนพร้อมพันธมิตรเป็นแกนนำชื่อก็บอกว่าหลายขั้วนะคะ ไม่ให้นำเดี่ยวไม่ให้ผูกขาด ไม่ให้กินรวบ สงครามครั้งใหม่ จึงเป็นการปะทะกันของสองขั้วอำนาจ ที่จะต้องห้ำหั่นกันจนกว่าจะชี้ขาดชัยชนะนะคะ เพื่อจัดตั้งระเบียบโลกใหม่ ตามเจตจำนงของผู้มีอำนาจที่ได้รับชัยชนะในที่สุด จับตานะคะ อเมริกาจะดันโลกเข้าสู่โหมดสงครามใหญ่ โดยที่ทรัมป์ไม่อาจขัดขวาง เพราะไบเดนกดปุ่มแล้วค่ะ ศึกรัสเซียสหรัฐนาโต ขณะที่อิสราเอลเร่งแผ่รังสีอำมหิต เปิดศึก7แนวรบในตะวันออกกลางแล้วค่ะ